互いに足を止めている展開。
มัน ฝั่งตรงข้ามเร่งมาแล้ว
このまま直線での争いになるのか。
แย่แล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG ก็วันนี้ <laughs> มาแปลกนะครับอยู่ในเกม ม้า umamusume Derby สักอย่างยาวๆชื่อยาวๆนะครับนะ
調整は万全。勝利確率は状態に比例していると判断します。
ก็ผมก็ปั้นม้ามาจนถึงด่านน่าจะด่านสุดท้ายมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเล่นมันมันมันยังไงมันชื่อด่านอะไรอะ อะไรเนี่ยมันคือเคลียร์มาหมดแล้ว จนเหลือแข่งขันเหมือนด่านสุดท้ายมั้งผมก็เลยอัดไว้นะครับนะเผื่อ
トレーニングによる調整結果を算出。
แพ้ก็แพ้นะครับนะมันคือ semi-final ใช่ไหม
状態は
เอ่อ
良好を示しています。
อาจจะมีอีกรอบหรือเปล่าหรือ final เป็นรอบสุดท้ายไม่รู้นะครับแล้วก็ เป็นม้าตัวนี้นะครับนะชื่ออะไรนะ มิโฮโนะ บันบุบอนบูบอนบอนบออะไรไม่รู้ครับบิวมาประมาณนี้นะครับนะ ไม่รู้ว่ามันเล่นเล่นแบบ มึนๆมานะครับนะ พยายามอ่าน skill อะไรมาตามเว็บเขาให้ดูก็มี skill ที่อัพมาจน tier สี่นะครับนะ จี ศูนย์ ศูนย์ กันดั้ม ดับเบิลโอ อะไรสักอย่าง <laughs> ช่างมันนะครับแล้วก็สวิ swinging อะไรอย่างนะเวลาเข้าโค้งแล้วรี stamina ใช่ไหมหรือ endurance นะครับสักอย่างนะครับความอึดใช่ไหม เอ่อเพิ่ม speed นะครับนะเมื่อ อะไรทางตรงป่าวะผมไม่แน่ใจนะครับสักทางหนึ่ง Final Punch นะครับแล้วก็คือรักษาตำแหน่งมั้งที่มันแปลไทยนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับสำหรับวิ่งหน้า นะครับนะแล้วก็มีถ้านำอยู่นะครับปล่อย debuff ลดความเร็วหรือความคล่องตัวสักอย่างหนึ่งให้ฝั่งตรงข้ามมั้ง นะครับนะแล้วก็ เอ่อ front corner ก็คือเข้าโค้งในช่วงที่นำอยู่แล้วมันจะเพิ่ม speed หรือสักอย่างนะครับประมาณนั้นแหละ ก็มีอยู่หก skill นี้นะครับนะ มาสุดทางแล้วไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับแล้วหมด คือหมดปัญญาจะอัพแล้วเพราะมัน
仕上がりは完璧と判断。
<laughs> เล่นๆมาจนโดนบีบให้มันมา
最良の結果が得られる。
ถึงประมาณนี้ก็ต้องจำใจต้องเล่นนะครับสนามเป็นสนามไม้ซึ่ง stat speed ไม่ได้ stamina power ได้ gut ไม่ได้ความฉลาดไม่มี หวังพึ่งกำลังล้วนๆเลยนะครับตามสภาพ ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับนะ คือเอาง่ายๆม้าผม ถ้านำ
注目の一番人気
ถ้านำได้ตลอดรอดฝั่ง
きゅうばんミホノブル。
ก็น่าจะจะไหวอยู่มั้ง
これ以上ない仕上がりですね。
ผมแข่งแบบ
逃げを打ってこの子のペースにも。
ไม่รู้อะตามสภาพมาได้เท่านี้ก็เท่านี้นะครับนะ ม้า ม้าก็ไม่ได้เก่งมาก มีม้าสามดาวตัวเดียวมั้งผมไอ้ไทกิมั้งที่เป็น พ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์นะครับ
始動します。
曇り空の下、京都レ
โอเคถือว่าอัดไว้ขำๆนะ ว่าน้องจะวิ่งได้แค่ไหน
今スタートが切られました。
โอเค
各馬娘、綺麗なスタートを切りました。
เน้นเน้นวิ่งเป็น
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
สายนำ
先行争いはミホノブルボン、マルゼンスキー、じゅうろくばんミホノブルボン、快調に飛ばして行きます。さあ期待に応えてミホノブルボン、逃げる逃げる、早くも先頭。続いてマルゼンスキー、
โอเค ถ้ายังนำอยู่นะ โอเคตอนนี้นำมาแล้ว อ่า จะโดนแซง
激しい先頭争い。そしてその外じゅうろくばん、そしてその内から行ったのはビワハヤヒデ、ごばん手にはタイキシャトル、それを見るようによんばん、その外並んでじゅういちばん、さらにその外からはじゅうにばん、そして内目をつきましてはスペシャルウィーク、さらにはごばん、
น้องตัวแดง โอเคยังนำอยู่ โอ้ โดนเรียบร้อย โดนเขาแซงแล้ว สงสัยน่าจะมาได้แค่สนามนี้ละมั้งแต่สู้ไปก่อน
外を回ってななばん、いち馬身離れてキングヘイロー、いち馬身差じゅうごばん、じゅうよんばん続いている。さらに外からエイシンフラッシュ、そしてその内を回ってエルコンドルパサー、後方にばん手ににばん、ろくばん、最後方だマルゼンスキー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
โอ้ยโดนแซงอันดับสาม โอ้เขาฉีกแล้ว เร่งไปลูก เร่งไป เข้าโค้งแล้ว regen stamina โดนบังหรือเปล่าวะเนี่ย ผมไม่ได้อัพไป กันบงกันบังมาด้วย
マルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
依然としてマルゼンスキー、続きましたミホノブルボン、じゅうろくばんさんばん手、さらにスペシャルウィークごばん手ビワハヤヒデ、外目をついてよんばん、まもなくだいよんコーナーカーブ。
น่าจะโดนบังแหละ โอเค รี stamina
ここからスパート、一気にレースが動きます。
まだいち馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。
แย่แล้ว
勝負は最後の直線に持ち越された。
อาจจะได้ที่สอง
まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。
โอเค คือถ้าผมถ้าผมนำอยู่ผมจะใส่ debuff ใส่ศัตรูได้นะครับนะ
全出力アップ。ミホノブルボン発進。
よんひゃくを切りました。最後のコーナー、エンジンを切ったのはマルゼンスキー、ミホノブルボン、食い下がるマルゼンスキー、速い速い、もはや独走状態。残りにひゃく、リードを開いていくマルゼンスキー、逃げるマルゼンスキー、マルゼンスキー、突き放す、
ไม่น่าจะทัน เรียบร้อย <laughs> โอเคถือว่าอัดดี ไม่ได้แย่โอ้นี่เร่ง อืมไอ้นั่นก็โหดเกิน
やりましたマルゼンスキー、最後意地を見せて栄冠を手にしました。
ได้ที่สอง
マルゼンスキー、ユーアールエーファイナルズ準決勝を制しました。
โอเค
頂点まであと一つ、決勝へと駒を進めた。に着ミホノブルボン、さん着はスペシャルウィーク。
น้องมาได้แค่นี้แล้วเนาะ เดี๋ยวกดข้ามเลย
に着、記録完了。
โอเค อันดับสอง
調整モードへ移行。
ผมอยากรู้ถ้าผมรีนาฬิกาผมจะได้ไหมเผื่อๆอาจได้ที่สามนะ ไปลองรีดูไหม มันจะช่วยได้ไหม
注目の一番人気
โอเค
さんばんミホノブルボン。
これ以上ない。
เดี๋ยวข้ามไปดูเฟสสุดท้ายเลยกันนะ จะได้เร็วๆ แต่ว่าไม่น่าจะชนะหรอกนะครับนะ เพราะดูจากสภาพแล้วมันไอ้เมื่อกี้มันนำแบบกระจุย
始動します。
上空にははいスタート。各馬娘、綺麗なスタートを切りました。
กระจายเลย โอเคอ้าวรอบนี้นำ
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
เว้ย โอเค
だいよんコーナーカーブ。
ถ้ายังนำอยู่
ここからスパート、一気にレースが動きます。
แล้วก็โอเค
全出力アップ。
ผมบิ้วมาคือท่านนางนำอยู่
ミホノブルボン発進。
ท่านนำตลอด จะเร่ง speed
最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはミホノブルボン、ミホノブルボン、突き放す、逃げるミホノブルボン、残りにひゃく、
ปล่อย debuff แล้วก็เร่งเข้าไปอีก หลักการมันเป็นอย่างนี้แหละถ้ายังนำอยู่ตลอดอ่ะ โอเค
リードを開いていくミホノブルボン、ミホノブルボン、リードはいち馬身、にばん手争いはタイキシャトル、キングヘイロー、ミホノブルボン、今ゴールイン、ミホノブルボン、ユーアールエーファイナルズ準決勝を制しました。
ที่เหลือก็รอ หมดแล้วใช้ทุกอย่างหมดแล้ว ได้เว้ย มันคือหนามสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
頂点まであと一つ、決勝へ。
機能確認。オールクリア。
ประมาณนี้
完璧な勝利。
เออ มันอยู่ในการเป็นแรนดอมจริงเว้ย อ๋อ มันยังต้องแข่งอีกเหรอเนี่ย ไม่แข่งแล้วได้ปะ โอ้โห สแตทมันรวม
疲労感知。
เหลือวันเดียว
出力低下の可能。
แรงก็ไม่มี ทำอะไรไม่ได้ <laughs> กดแม่งไปเลย
不可解。
โอ้ไม่
仕上がりは完璧と判断。最良の結果が得られるかと。
หกเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จว่ะ <laughs> หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวผมอัพ skill อะไรที่มันอัพได้มั้ง เอ็นโคเซอร์ เข้าโค้ง โค้งสุดท้ายป่ะ เพิ่มความเร็ว อันนี้เพิ่ม speed อ่ะที่เป็น frontline อ่า แกรมเบดมูฟ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ ขาดแต้มอ่ะ อันนี้ช่วงต้น อันนี้โดนบล็อกใช่ไหม ผมโดนบล็อก ผมไม่รู้เหมือนกัน เอาจะได้ใช้ป่ะ แต่จังหวะโดนบล็อกเราก็มีนี่หว่า เราเป็นม้านำเนี่ยนะ เน้น เน้นวิ่งนำ อันไหนดีเนี่ย Recover อืม อันนี้ได้ใช้ป่ะ กลาง อันนี้ตอนใช้ตอนกลางใช่ไหม Ramp up อ่า เท่าที่ผมอยากได้ใจจริงอยากได้ไอ้ negative อะ เอาไหม ไม่ ไม่ไงแต้มมันก็พอดีอะ เอามาแล้วกัน
トレーニングによる
ไป ตามสภาพ โอ้โห อย่างอื่นไม่ได้เลย ไป
注目の一番人気じゅうごばんミホノブルボン。
ไป
人気と実力を。
โอ้ ตามสภาพไม่ได้เลย ฝืนสังขารสุดๆ หวังอะไรอะ ไม่ได้หวังอะไรอะ ตามสภาพ
指導します。
เดี๋ยวผมจะเป็นไปได้ก็ ถ้ามันรีได้ก็รีครั้งเดียวพอนะครับนะ แต่ถ้าสภาพมันแย่มาก ผมก็จะไม่รีแล้วกันนะ โอเค
美しい青空が広がる中山レース場。
ถ้ามันแย่จัดๆเราก็จะไม่รีเลย
さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
これからだいにコーナーへかかっていきます。ミホノブルボン、快調に飛ばしていきます。
หนามดูสั้นๆนะ ไปครับตอนนี้ยังนำอยู่
さあ花に立ったのはミホノブルボン。
ถ้ายังนำตลอดก็ยังดี
このままリードすることができるか。にばん手の位置で先頭を伺うのろくばん、外を回りますマヤノトップガン、テイエムオペラオー、内から行く。内を回ってヒシアマゾン、
แต่ถ้า โดนเมื่อไหร่ก็จบเลย
じゅういちばん並んできた。そしてその内を回ってごばん、内にばん、その後さん、よん馬身開いてグラスワンダー、それを見るようにオグリキャップ、内にはタマモクロス、その外並んでハッピーミーク、さんばん並びかけてきた。少し離れてきゅうばん、後方にばん手にじゅうさんばん、最後方じゅうよんばんミホノブルボン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
มาแล้วรี stamina ตัวเอง ไปสักอย่างนะครับ แต่ไม่ได้เพิ่ม speed โอ้ยเขาเริ่มแซงมาแล้ว ทันไหม ทันหรือเปล่าจังหวะ
ミホノブルボン、彼女の脚質には合っていますね。
ถ้ายังนำอยู่
各ウマ娘一段となって団子状態の大混戦。
ก็ก็ต้องปล่อยไอ้ skill ช่วง
前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。
เส้นเขาเรียกไงช่วงสุดท้ายให้หมด
だいよんコーナーを進んで直線へ向かう。
โอเคโค้งมาแล้ว
内から来るか外から来るか、最後の局面です。
互いに足を止めている展開。
มัน ฝั่งตรงข้ามเร่งมาแล้ว
このまま直線での争いになるのか。
แย่แล้ว
最後のコーナー、最初に立ち上がったのはミホノブルボン、ヒシアマゾン。
โอเคปิด debuff เร่ง speed
全出力アップ。ミホノブルボン発進。
ถือว่ายังทันอยู่
ミホノブルボン抜け出した。
ไปให้หมด ปลดให้หมดปลด limiter ให้หมด
ミホノブルボン突き放せ。にひゃくを通過、リードを開いていく。ミホノブルボン、ミホノブルボン逃げる。ミホノブルボン、リードをいち馬身。
มีอีกไหม เฮ้ยน้องข้าวเฮ้ย โอ้โห
ミホノブルボン、今ゴールイン。ミホノブルボンユーアールエーファイナルズ決勝を制しました。
ไอจังหวะก่อนจะแซงอ่ะที่ปล่อย debuff ก่อนอ่ะ
今ここに優駿たちの頂点が誕生です。に着オグリキャップ、さん着に入ったのはヒシアマゾン。
เฉียดฉิวคือถ้าถ้าเลยไปอีกหน่อยอะ ไปไปได้ debuff ผมอาจจะไม่ทำงานก็ได้เพราะว่ามันทำงานกับคนที่ตามหลังใช่ไหมแต่ไอ้น้อง
全機能確認。オールクリア。
อันดับสองไอ้ที่มันกำลังจะขึ้นมา
完璧な勝利。
<laughs> ไอ้น้องคนนี้ที่มันกำลังจะขึ้นมา มาแซงอะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยวเพลงด้วยเหรอ ขออนุญาตข้ามเพลงแล้วกันนะ <laughs> โอเค ไอ้น้องคนนี้ที่มันอ่าอันน้องอเมซอนเนี่ยกำลังจะแซงใช่ไหม อีกนิดเดียวก็คงจะแซงแล้วมั้งแต่ debuff มันทำงานก่อนพอดีผมก็เลยยังนำอยู่ นะครับนะ เอายังมีแข่งอยู่เนี่ยหมดหรือยังเนี่ย Energy ก็ไม่มี แชมเปี้ยนชิพ จะฝึกอะไรได้ล่ะพี่น้อง ขอแรงขอ Energy เพิ่มได้ไหม อยากได้ Energy เพิ่ม อย่าตอบคำถามนะ โอเคนี่คือจบแล้วใช่ปะโอ้ได้ร้อยแปดสิบด้วย เอามาใส่อะไรเดี๋ยว corner แล้วเพิ่ม skill training ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ อันนี้ร้อยหกสิบ ability keep เฮ้ยเอา skill ทองเลยนะ ผมไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกัน skill ทองไปแล้วกัน เห็นมันทองทองก็เอาทองทองไว้ก่อน complete เชียนี่คือจบแล้วใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเล่นจบสักครั้งหนึ่ง เพิ่งมาจบก็ตัวนี้แหละ โอเคน่าจะจบแล้ว แรง B ยังไม่ถึง B บวกอะนะ เอสำเร็จแล้ว Japan C Corner Recovery อ่ middle นะครับวิ่งกลาง โอเค คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับนะมาอัดไว้ตอนเป็นแชมป์ <laughs> ผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นแชมป์ปกติอยู่ก็อยู่แถวๆดีๆเนี่ยแหละครับนะมีอันนี้เป็นแชมป์ บิวมาจนเป็นแชมป์นะครับนะ
マスターの的確な指示があればこその結果です。
แต่อาจจะไม่อัดตั้งแต่ต้นเพราะว่ามันนานมากเลย เพราะว่ามันต้องเปิดเว็บอ่าน เปิดเว็บอ่านว่าต้องเลือกอันไหนคุยอันไหน แต่เอาง่ายๆคือผม เล่นให้น้องวิ่งนำ นะครับนะ วิ่งนำให้ได้ตลอดจนถึงช่วงท้ายนะครับนะเพื่อที่จะ อ่าไอระหว่างกลางเนี่ยผมเอา skill รี stamina ไอ swinging อะไรสักอย่างนะมา พยุงนะครับเพื่อให้ตัวเองไปถึงช่วงโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ มี skill ที่ใช้ทั้งหมดเลยทั้ง ulti ทั้งทำให้วิ่งเร็วช่วงทางตรงสุดท้ายโค้งสุดท้ายอะไรจะอัดให้หมดอะเท่าที่มันจะอัดได้นะ นะครับนะ ให้มันแบบจังหวะสุดท้ายให้มันฉีกไปเลย นะครับนะ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ สำหรับ
なんか
umamusume
きちく
Derby
なって
นะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ
は
ก็น่าจะประมาณนี้นะ
あ、後で調整に出さないと。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลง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  ตามนั้นตามนั้นนะครับนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะกับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ชื่นชอบกด like subscribe นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเรามาเรื่องมือสนับติดตามหมูเข้ามาดามหน่อยช่วงนี้กัดเด็กเป็นบ่อยครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุครับกับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับไปแล้ว
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.